รวม สิบ มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผมดุยมอริอัพกันอีกเช่นเคยนะฮะ แล้ววันนี้ครับเราจะมาแนะนำ สิบ มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ในเดือนตุลาคมนี้นะครับ โดยจะมีรุ่นไหนกันบ้าง เราไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ Let's go Realme C สิบเจ็ด รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ค่า refresh rate หน้าจอครับ รุ่นนี้จะให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะครับ ส่วนในด้านทำงานรุ่นนี้จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon สี่หกศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ส่วนในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกันนะครับ โดยตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าจะให้มาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์วายแบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้จะให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับ รุ่นนี้เนี่ยก็มีวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ โดยความจุเนี่ยจะอยู่ที่ แรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะครับ สามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ และนี่เลยฮะก็คือ Realme C สิบเจ็ด Realme เจ็ด ไอ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะฮะ ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon หกหกสอง Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งศูนย์ ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับโมเดลเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดหนึ่ง เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ แบตเตอรี่ครับ ตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ ในด้านของหน่วยความจำครับ รุ่นนี้ก็จะมีความจุอยู่ที่ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเปิดตัวครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง และนี่เลยครับก็คือ Realme เจ็ด ไอ Poco X สาม NFC รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ ส่วนในการทำงานรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดสามสอง จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด ในด้านของกล้องหลังครับรุ่นนี้จะให้กล้องมาที่ สี่ ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ ในด้านของหน่วยความจำครับ รุ่นนี้ก็จะมีความจุอยู่ที่ แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเปิดตัวครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง และนี่เลยครับก็คือ Realme เจ็ด ไอ Poco X สาม NFC รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ ส่วนในการทำงานรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดสามสอง จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด ในด้านของกล้องหลังครับรุ่นนี้จะให้กล้องมาที่ สี่ ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสาม ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ สองจุดสอง นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายแบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ ห้าพัน พันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับ ตัวนี้เนี่ยก็มีวางจำหน่ายในไทยแล้วนะครับ ซึ่งจะมี สอง ความจุด้วยกัน โดยความจุแรกครับก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หกสิบสี่ ราคาจะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม หก กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจยังไงสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะฮะ และนี่เลยครับก็คือ Poco X สาม N F C Realme เจ็ด Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass สาม Plus พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดสองศูนย์ จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งแปด ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัว โดยตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะครับบวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าจะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซลครับ รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดห้า เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งก็จะเป็น Super Dart Charge ของทาง Realme นั่นเองนะฮะ ส่วนในด้านของราคาครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะมีความจุเดียวนะครับ นั่นก็คือรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสนใจยังไงสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ และนี่เลยครับก็คือ Realme เจ็ด Pro Oppo Reno สี่ Z ห้า จี รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass สาม ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้ให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น MediaTek Dimensity แปดร้อย ห้า จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สี่ ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ บวกด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้าน เลนส์ macro สอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มา สอง ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกด้วยเลนส์ Depth Sensor หรือว่าเลนส์ Portrait อีก สอง ล้านพิกเซลด้วยกันนะฮะ แบตเตอรี่รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบแปด วัตต์ โดยรุ่นนี้ครับก็มีวางจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะฮะ โดยความจุเนี่ยจะอยู่ที่ แรม แปด กิกครับ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ซึ่งคุณผู้ชมสนใจยังไงสามารถคลิกที่ลิงก์สั่งซื้อด้านล่างได้เลยนะฮะ และนี่เลยครับก็คือ Oppo Reno สี่ Z ห้า จี Vivo V ยี่สิบ Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดสี่สี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกส สองศูนย์ ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับเป็นกล้องเลนส์ wide บวกด้วยเลนส์ ultra wide แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มา สอง ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดศูนย์ เป็นกล้องเลนส์ wide นะฮะ บวกมาด้วยเลนส์ ultra wide อีก แปด ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ โดยเจ้าตัว vivo V ยี่สิบ Pro ครับก็จะมีจำหน่ายในประเทศไทยแล้วนะครับ ความจุเนี่ยก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด โดยราคาที่สามารถซื้อได้ในตอนนี้ครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง ซึ่งคุณผู้ชมคนไหนสนใจนะครับสามารถคลิกสั่งซื้อที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะฮะ และนี่เลยครับก็คือ vivo V ยี่สิบ Pro Xiaomi Mi สิบ T ห้า จี รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ไอ พี เอส แอล ซี ดี และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ ส่วนในการทำงานรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกห้าศูนย์ ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รูรับแสงอยู่ที่ เอฟ หนึ่งจุดเก้า นะครับ เป็นกล้องเลนส์ wide บวกด้วยเลนส์ ultra wide สิบสาม ล้าน แล้วก็เลนส์ macro อีก ห้า ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ ยี่สิบ ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์ wide นะฮะ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก สามสิบสาม วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับตัวนี้เนี่ยก็เปิดตัวในไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่วางจำหน่ายนะครับ โดยเจ้าตัว Mi สิบ T นะครับจะวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะครับ โดยรุ่นที่วางจำหน่ายเนี่ยก็จะมีรุ่นเดียวนะครับก็คือรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาที่เปิดตัวมาครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ และนี่เลยครับก็คือ Xiaomi Mi สิบ T ห้า จี Oppo Reno สี่ Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED และครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาที่ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon เจ็ดหกห้า จี Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกสองศูนย์ ในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด บวกด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้าน แล้วก็เลนส์ telephoto อีก สิบสาม ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสี่ นะครับ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พัน มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบห้า วัตต์ ซึ่งก็จะเป็น Super VOOC Flash Charge เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ จากทาง Oppo นั่นเองนะฮะ โดยเจ้าตัว Oppo Reno สี่ Pro ห้า จี ตัวนี้นะครับ เปิดราคามาจะอยู่ที่ สองหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ซึ่งราคานี้ครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมเนี่ยซื้อกับร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับจะได้รับหูฟังสุดพิเศษครับก็คือหูฟัง Enco เอ็ม สามสิบเอ็ด นั่นเอง แล้วก็ได้รับ E วี ไอ พี Card ประกันจอแตกอีก หนึ่ง ปีด้วยนะครับ ย้ำว่าสำหรับร้านค้าที่ร่วมรายการนะครับ และนี่เลยครับก็คือ Oppo Reno สี่ Pro ห้า จี Samsung Galaxy S ยี่สิบ เอฟ อี รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C แล้วนะฮะ ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Exynos เก้าเก้าศูนย์ Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดสาม กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบเจ็ด เอ็ม พี สิบเอ็ด ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะบวกด้วยเลนส์ telephoto แปด ล้าน แล้วก็เลนส์ ultra wide อีก สิบสอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ แบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก ยี่สิบห้า วัตต์ ส่วนในด้านของราคาครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้าตัว เอส ยี่สิบ เอฟ อี ตัวนี้มีให้เลือกตั้งแต่ตัวที่เป็น สี่จี แล้วก็ตัวที่เป็น ห้าจี นะครับ โดยตัวที่เป็น สี่จี ครับจะมีความจุเดียวนั่นก็คือรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาทนะครับ ส่วนรุ่นที่เป็น ห้าจี เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ความจุด้วยกันนะครับ โดยรุ่นความจุแรกครับก็จะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับจะเป็นรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายในประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และนี่เลยครับก็คือ Samsung Galaxy S ยี่สิบ เอฟ อี OnePlus แปดT รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้าห้า นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Fluid AMOLED ครอบทับด้วยกระจก Gorilla Glass ห้า ค่า refresh rate หน้าจอครับรุ่นนี้จะให้มาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วยกัน พอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะฮะ ส่วนในด้านการทำงานครับรุ่นนี้ก็จะเลือกใช้ ซี พี ยู เป็น Snapdragon แปดหกห้า Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดแปดสี่ กิกะเฮิรตซ์ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Adreno หกห้าศูนย์ ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สี่ ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักครับจะอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะบวกด้วยเลนส์ ultra wide สิบหก ล้าน เลนส์ macro ห้า ล้าน แล้วก็เลนส์ depth sensor อีก สอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่ฮะรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับ พร้อมกับชาร์จเร็วอีก หกสิบห้า วัตต์ส่วนในด้านของราคาครับเจ้าตัวนี้เนี่ยยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนะครับแต่ว่าจะเปิดตัวในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ แต่ว่าราคาที่เปิดตัวในต่างประเทศครับจะมีอยู่ทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนั่นก็คือรุ่นแรม แปด กิก รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นสองพัน บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุดครับจะเป็นรุ่นแรม สิบสอง กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท และนี่เลยฮะก็คือ OnePlus แปดT โดยอันดับที่ หนึ่ง อีกรุ่นหนึ่งนะครับต้องแจ้งคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าในเดือนตุลาคมนี้เราให้มีอันดับที่ หนึ่ง ด้วยกันทั้งหมด สอง รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ iPhone สิบสอง Series แน่นอนครับว่า iPhone สิบสอง Series เนี่ยเปิดตัวมาทั้งหมด สี่ รุ่นด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่เริ่มตั้งแต่รุ่นเล็กสุดอย่างเจ้าตัว iPhone สิบสอง mini รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมขนาดหน้าจออยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี โอ้โห เป็นหน้าจอ โอ แอล อี ดี แล้วนะครับ ปรบมือให้เลย ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพอร์ต ยู เอส บี สองจุดศูนย์ ที่เป็น Lightning จากทาง iPhone นั่นเองนะครับ ส่วนในด้านการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบสี่ ครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic จี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู นั่นเองนะครับ ส่วนในด้านของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาที่ สอง ตัวด้วยกัน โดยตัวหลักจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดหก เป็นกล้องเลนส์วายนะครับ บวกด้วยเลนส์ Ultra Wide อีก สิบสอง ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าก็จะให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง ส่วนแบตเตอรี่ครับทาง iPhone เนี่ยยังไม่ได้แจ้งออกมานะครับว่าจะให้ความจุอยู่ที่เท่าไหร่ แต่ว่ามีชาร์จเร็วมาให้ ยี่สิบ วัตต์ เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะแถมมาในกล่องหรือว่าจะต้องซื้อแยกเนาะความจุครับแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยเริ่มต้นที่แรมสี่กิกรอมหกสิบสี่ ครับ ราคาที่เริ่มต้นมาครับก็จะอยู่ที่ราวๆประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นถัดมาครับกับเจ้าตัว Apple iPhone สิบสอง รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคูณสองพันห้าร้อยสามสิบสอง พิกเซลนะครับหรือเอาง่ายๆก็ละเอียดกว่า Full เอช ดี Plus นั่นเอง เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นะครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อครับแน่นอนว่าก็จะเป็น ยู เอส บี Lightning สองจุดศูนย์ จากทาง iPhone นั่นเองนะฮะ ในด้านการทำงานครับแน่นอนว่ารุ่นนี้จะต้องรันด้วย iOS สิบสี่ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic นะครับ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู นะฮะ ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สอง ตัวเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ โดยตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดหก เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ บวกมาด้วยกับเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้าน ส่วนกล้องหน้าครับตัวนี้จะให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์วายนะฮะ แล้วก็จะมี Depth Sensor นะครับหรือว่า เอส แอล ทรี ดี ที่เขาแถมมาให้ด้วยนะครับสำหรับกล้องหน้า ส่วนแบตเตอรี่ครับเจ้าตัว iPhone สิบสอง ตัวนี้นะครับยังไม่ได้แจ้งว่าจะให้ความจุมาที่เท่าไหร่ แต่ว่าจะให้ชาร์จเร็วมาที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ แต่ว่าเขาเคลมมาว่า Standard นะครับจะสามารถเล่นมัลติมีเดียได้นะครับยาวๆถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงด้วยกัน เราก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่เขาจะให้มาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ส่วนในด้านของความจุครับแน่นอนว่ารุ่นนี้จะให้แรมมาที่สี่กิกนะครับ ส่วนรอมเนี่ยจะมีให้เลือกอยู่ตั้งแต่ หกสิบสี่กิก หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิก แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหกกิกตามลำดับนะครับ ส่วนรุ่นเริ่มต้นเนี่ยราคาจะอยู่ราวๆประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวเรามาดูรุ่นถัดไปกันเลยดีกว่านะครับกับเจ้าตัว iPhone สิบสอง Pro รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดหนึ่ง นิ้ว ความละเอียดจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคูณสองพันห้าร้อยสามสิบสอง พิกเซลนะครับ เอาง่ายๆก็ละเอียดกว่า Full เอช ดี Plus นั่นเอง ส่วนชนิดของหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้ก็จะใช้เป็น Lightning ยู เอส บี สองจุดศูนย์ แบบทาง iPhone เหมือนเดิมเลยนะครับ ส่วนในด้านการทำงานแน่นอนครับรุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบสี่ ครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic จี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู นะครับ ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้จะให้กล้องมาที่ สาม ตัวด้วยกันนะครับ โดยตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับ เป็นกล้องเลนส์วายบวกด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้าน เลนส์ Telephoto สิบสอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor หรือว่า ที โอ เอฟ สาม ดี อีกเลนส์หนึ่งนะครับ ส่วนกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์วายแล้วก็จะมี Depth Sensor แถมมาให้นะครับ หรือว่าจะเป็น เอส แอล ทรี ดี Lens นั่นเองนะฮะ แบตเตอรี่ครับแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็ยังไม่ได้ระบุออกมานะครับว่าจะให้มาที่เท่าไหร่ แต่ว่าจะให้ชาร์จเร็วมาที่ ยี่สิบ วัตต์ แล้วก็จะสามารถ standby นะครับสามารถเล่นได้ยาวๆเนี่ย สิบเจ็ด ชั่วโมงด้วยกัน ส่วนในด้านของความจุครับแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็จะให้แรมมาที่หกกิกนะครับส่วนรอมเนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ โดยราคาของรุ่นเริ่มต้นนะครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นท็อปสุดหรือว่ารุ่นพี่ใหญ่ของทางซีรีส์นี้กันเลยดีกว่านะครับกับเจ้าตัว iPhone สิบสอง Pro Max รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่คูณสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด เอาง่ายๆก็ประมาณ สอง เค plus เลยนะครับทีนี้ของหน้าจอครับเลือกใช้เป็น Super Retina เอ็กซ์ ดี อาร์ โอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Lightning สองจุดศูนย์ ตามปกติเลยนะครับ ส่วนในด้านการทำงานรุ่นนี้ก็จะรันด้วย iOS สิบสี่ นะครับ ซี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple เอ สิบสี่ Bionic จี พี ยู เลือกใช้เป็น Apple จี พี ยู นะครับ ส่วนในด้านของกล้องครับรุ่นนี้ก็จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวเหมือนกันกับตัวเมื่อกี้เลยนะครับ โดยตัวหลักเนี่ยก็จะอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซล รูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดหก นะครับ เป็นกล้องเลนส์ wide บวกด้วยเลนส์ Ultra Wide สิบสอง ล้าน เลนส์ Telephoto สิบสอง ล้าน แล้วก็เลนส์ Depth Sensor หรือว่า ที โอ เอฟ สาม ดี นะครับ อีก หนึ่ง เลนส์ ส่วนกล้องหน้าครับ ตัวนี้ก็จะให้มาอยู่ที่ สิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ รูรับแสงที่ เอฟ สองจุดสอง เป็นกล้องเลนส์ wide บวกด้วยเลนส์ Depth Sensor หรือว่า เอส แอล ทรี ดี อีก หนึ่ง เลนส์นะฮะ ส่วนแบตเตอรี่ยังไม่ได้เผยออกมานะครับว่าจะให้แบตเตอรี่มาที่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะให้ชาร์จเร็วมาอยู่ที่ ยี่สิบ วัตต์นะครับ แล้วก็ค่ามาตรฐาน standby นะครับที่จะสามารถเล่นมัลติมีเดียนะครับจะสามารถเล่นยาวๆได้ถึง ยี่สิบ ชั่วโมงครับ ซึ่ง Apple เขาเคลมมาแบบนี้นะครับ ส่วนในด้านของความจุครับแน่นอนว่ารุ่นนี้ก็จะให้แรมมาที่หกกิกนะครับ ส่วนรอมเนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก สองร้อยห้าสิบหก กิก แล้วก็ ห้าร้อยสิบสอง กิกะไบต์นะครับ ส่วนราคาเริ่มต้นของเจ้าตัวนี้ครับก็จะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาทั้งหมดที่เปิดตัวในต่างประเทศนะครับ ไม่ใช่ราคาที่เปิดตัวในไทย ถ้าเกิดว่าเปิดตัวในไทยเนี่ยก็ต้องบวกภาษีเพิ่มเข้าไปอีกนิดๆหน่อยๆนะครับ และนี่เลยครับก็คือ Apple iPhone สิบสอง Series เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับ สิบ มือถือที่น่าซื้อและน่าใช้ประจำเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบ เอาจริงๆก็มี สิบเอ็ด รุ่นนะครับ ถ้าเกิดว่าสเปคเนี่ยพูดไม่ครบถ้วนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากว่าเวลาเนี่ยมันมีจำนวนจำกัด แถมถ้าเกิดว่าทำเวลาให้มันเยอะไปเนี่ยคุณผู้ชมก็ดูไม่จบคลิปนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมชื่นชอบรุ่นไหนชอบรุ่นไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยนะครับ หรือว่าคุณผู้ชมคนไหนนะครับอยากจะเข้าไปอ่านสเปคเพิ่มเติมทั้ง สิบเอ็ด รุ่นนี้นะครับสามารถเข้าไปอ่านได้ที่เว็บไซต์ ZIXZESTER ดอท คอม ได้เลยนะครับ หรือว่าเข้าไปกดไลค์ที่แฟนเพจ ZZT I ZIXZESTER ของเราก็ได้เช่นกันนะฮะ หรือใครนะครับอยากจะดูข้อมูลข่าวสารที่มันครบถ้วนกว่านี้แล้วก็อยากจะดูสเปคที่มันครบกว่านี้เนี่ยสามารถเข้าไปดูสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อของมือถือแต่ละรุ่นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับฝากคุณผู้ชมเนี่ยกดไลค์กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream m o l y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลากัน